เรามา
สวัสดีลูก
สวัสดีครับวันนี้เรามาเมืองศรีเทพนะครับ อยู่ที่เมืองโบราณ วันนี้เรามา1 2 3 4 คนนะครับ
อันนี้คือใคร
นี่เลย คนที่ชอบเที่ยวที่สุดยายน้อย
อ่า
นะครับ นี่ก็ ป๋านะครับ
อืม
นี่ผมเองไม่รู้ว่าคืออะไรน่าจะเป็นคอวอายอเป็นควาย
ขยายขยายเข้าเออ
แล้วใครคือคนถ่าย
เล่นคนถ่ายก็คือแม่บิวปะ
เดี๋ยวขยาย
เอามากินแฮนด์บุ๊กอะ
วันนี้ นี่ คนขอพักก่อน
หันไปทางแฟนไปทางนี้
เอาเดี๋ยว
แฟน
แกหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดูในรอบจริงเลย แต่เดินอาจจะไม่เดินไม่ถึงนะครับ ถึงเมืองจะโบราณแต่แดดมันไม่โบราณนะครับ
แดดพัฒนาเหรอ แดดมีการพัฒนาไปตามเวลาเหรอ